Happy birthday to you.
เทียนไหนเทียน
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
รอบเดียว
รอบเดียว อิ่มเขา
เปล่า
เป่าเลยอยากกินแล้ว สุขสันต์วันเกิดต่ายสุวนันท์นะคะ เค้กก็เป็นตาแซ่บให้ อย่าเอียงร้ายมาชิดไหล
เอาเปล่า
เป่าเถอะ
อยากแล้ว
เป่าเถอะ
น้ำลายจะถึงไรเด้อ
อย่าขอหลายหลายเป่าเถอะ
เอาแบบมันจะล้มมันจะล้ม
อย่าเอาน้ำลายออกเออนั่นละ
เย้
อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮีค่ะ
เขาจะฉลาดอยู่ก็เอาเทียนสูงมา
ฮะ
ไอ้พวกเทียนต่ำๆนั่นน่ะทำลาย
เย่เป่าแล้วได้เวลากินเค้ก
เอาปาก
สุขสันต์วันเกิดค่ะ
อันไปก็